หนูต้องไม่ได้ดังกว่าเพลงนะลูกเพราะว่าเดี๋ยวลิขสิทธิ์จะติด
คริสต์มาสเออใช่
อ่ะ
ลิขสิทธิ์แน่
เริ่มเลยอ่ะพี่ถามถึงเรื่องความมูกับการเปลี่ยนเบอร์มันเปลี่ยนแล้วมันได้ทดลองเองแล้วเป็นไงบ้าง
ครับผมก็จริงๆเปลี่ยนไปยังไงบ้างใช่ไหมฮะจริงๆเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะฮะเพราะช่วงแรกๆอ่ะอย่างอย่างที่เก่งพูดในในฮอลคือเป็นช่วงที่ซีรีส์กำลังจะ on แล้วเรารู้สึกว่าเราแบบเราเต็มที่กับทุกอย่างไปแล้วเต็มที่กับโปรเจกต์ไปหมดแล้วอะไรแบบเนี้ยที่เหลือก็เหลือแต่ความเชื่อนี่แหละที่จะทำให้แบบเรามีกำลังใจมีแรงใจที่แบบยึดเหนี่ยวที่แบบสู้สู้แบบเราจะทำทุกอย่างเราจะ พี อาร์ ทุกอย่างให้แบบให้สำเร็จอะไรแบบเนี้ยฮะ
ทำไมตอนนั้นถึงเลือกที่ว่าจะใช้วิธีการว่า
ก็
เปลี่ยนเบอร์
เปลี่ยนเบอร์อะ
ครับทำไปทุกอย่างแล้วฮะ
อ๋อ
เหลืออย่างเดียวคือเหลือเปลี่ยนเบอร์
เหลืออย่างเดียว ฟิตหุ่นท่องบทเล่นกับน้องแบบเต็มที่ทุกอย่างไปหมดแล้ว พอโปรเจกต์จะ on อ่ะรู้สึกว่ามันต้องมันต้องไปอีกอ่ะถ้าเราใช่มันมันต้องแบบเหลือช่องทางไหนที่แบบเรายังไปไม่สุดบ้างอะไรแบบเนี้ยก็เหลือความเชื่อแหละที่แบบทำให้เราแบบจิตใจเข้มแข็งขึ้นอะไรแบบเนี้ย
ทางจิตใจทางจิตใจ จริงๆเรื่องของเก่งๆเน้นด้านไหนด้านงานด้าน
ครับ
เราได้เคยบอก
สุขภาพด้านอะไรที่ที่จะต้องปลดหนี้เบอร์อะ
เออเอา
เก่งเน้นด้านการงานการเงินครับใช่ชื่อเสียงครับสุขภาพ
ชื่อเสียง
อืมแล้วมันเป็นไปตามที่ต้องการไหม
ครับ
เปลี่ยนแล้ว
ก็เป็นไปตามบ้างฮะ <laughs> ไม่ไม่เปลี่ยนไปตามบ้าง
บ้างคือ
เรื่องสุขภาพนี่เรื่องสุขภาพก็อาจอาจจะยังแต่เรื่องแบบเรื่องแบบคนรู้จักอะไรแบบเนี้ยทุกคนก็รู้จักกับเขมจิรามากขึ้นรู้จักเก่งน้ำปิงเยอะขึ้นอะไรแบบเนี้ยฮะ
อ่า ก็คือลืม
การงานก็เข้ามาครับ
ลืมขอเรื่องสุขภาพเน้นงานไปก่อน
ใช่ใช่
แล้วไม่เรื่องความรักไม่ไม่ไม่
ไม่เออเรื่องความรัก
ฮะ
คือ
ไม่มี
ยังไง
คือเพราะรู้อยู่แล้วว่าความรักมันมีอยู่แล้ว
เลย
ครับ ความความรักก็ก็เป็นกัลยาณโบฮะใช่ก็รู้สึกว่า
ก็
ถ้า ความรักเป็นเรื่องของคนสองคน
อ่า
ถ้าคนสองคนอยากจะอยากจะ เปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปลี่ยนคำแทน
อ่า
ก็อาจจะเปลี่ยนเบอร์ด้วย
เออแต่ไม่เปลี่ยนแต่ไม่เปลี่ยนเขา
ฮะ
เบอร์ใหม่
เบอร์ใหม่
แต่เนี่ยแต่น้ำปิงก็จังหวะเปลี่ยนเบอร์ก็เปลี่ยนชีวิตเหมือนกันนี่
ใช่ใช่ครับทุกครั้งที่เปลี่ยนเบอร์คือเปลี่ยนชีวิตตลอดเปลี่ยน energy ตลอดครับจริงๆแล้วเนี่ยเปลี่ยนเบอร์ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยคือช่วงโควิดก่อนที่เอ่อพอกลับไปอยู่บ้านที่แม่ฮ่องสอนเราจะต้องกลับมาที่กรุงเทพเนี่ยคือตอนนั้นเริ่ม
ครับ
เริ่มเริ่มพอจะมีแบบมีไอเดียแล้วว่าเอ้ยแอบอยากไปทำงานในวงการบันเทิงก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์ก่อนนั่นนะครั้งแรกที่แบบมีเลขหนึ่งเก้าเข้ามาอยู่ในเบอร์
อ่า
อ่า
เพราะทุกคนบอกว่าเป็นเลขวงการบันเทิงเลขคนบันเท
เออได้ได้
ครับ
ิง
เลขคนบันเทิง
เราก็อ่าคนบันเทิงเขายังไงก็ลองดูก็เลยได้เข้ามาหนึ่งเก้า
ครับ
ก่อนเปลี่ยนน้ำปิงมีศึกษามา search ไหมว่ามันจะต้องแบบไหนยังไงกับเรา
ศึกษาครับศึกษาคือ
ยังไงบ้างมันมีวิธียังไง
เราก็จะเห็นว่า เราต้องตั้งก่อนว่า goal เราคืออะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วศาสตร์ตัวเลขมันคือเสริมในด้านใดด้านหนึ่งคือไม่สามารถที่จะเอาเลขหนึ่งถึงเก้ามาวางได้พร้อมเลขศูนย์อะไรเงี้ยคือว่ามันจะทุกด้านเกินไปเดี๋ยวชีวิตมันดีเกิน
เออ
เราก็ต้องเลือกสักอย่างหนึ่งอ่ะเราเลือกแล้วว่าชื่อเสียงเงินทองอะไรเงี้ยอ่ะเราก็ต้องดูแล้วว่า
เออ
เลขที่มันคู่กันคืออะไรเช่นแบบ
ครับ
หนึ่งเก้า อยู่ด้วยกันแล้วดี หกเก้า อยู่ด้วยกันแล้วดี เลขนี้ไม่ควรอยู่กับเลขนี้ ผลรวมเท่าไหร่อะไรเงี้ย คือ คือเรารู้พื้นฐานเพราะเราศึกษาเอง
ครับ
อ่ะตอนนั้นพี่ได้เปลี่ยนอาจารย์น้ำปิงเปลี่ยนเองไหมครับหรือว่าไง
ตอนนั้นก็ อาจารย์น้ำปิงเหรอครับ
เอออาจารย์น้ำปิงเปลี่ยนเองไหมหรือว่า
อาจารย์ปิง
อาจารย์น้ำปิง
หรืออาจ
อาจารย์ปิงเปลี่ยนเองไหม
อาจารย์ปิง
เออจะเป็น
หรือว่าไง
ตอนนั้นคือถ้าพูดตามตรงคือเรายังไม่ได้มีแบบ budget ขนาดนั้นที่จะซื้อเบอร์มงคลในลักษณะที่แบบ
อ่าอ่า
เบอร์ละล้านหนึ่งเบอร์ละ
อืม
เก้าแสนเก้าพันเก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกไม่มี มันไม่มีตังค์ในส่วนนั้น แต่ว่าเราศึกษาเอง แต่ว่ามัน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 ก็เหมือนแบบรู้สึกพลังพลังงานบางอย่าง
มันเห็นผลมั้ยมันเห็นผลมั้ย
น้ำปิงว่าเห็น อันนี้แค่สำหรับน้ำปิงนะครับ เพราะว่า
เออสิ่งที่มันพิสูจน์แล้วมันรู้สึกว่าอุ๊ยมันก็เป็นจริงนะ
เป็นจริง เพราะช่วงนั้นก็เริ่มเป็นช่วงต่อของการที่พี่ออฟทักมา แล้วก็ได้เล่น เอ็ม วี อะไรครับ ก็คือมันอยู่ในช่วงนั้น
แล้วมาครั้งที่สองมันมันมีครั้งที่สองใช่ไหมเมื่อกี้บอกเปลี่ยนครั้งที่หนึ่งมันต้องเปลี่ยนครั้งที่สองอี่ก
ใช อันนั้นก็ใช้ยาวมาจนถึงจนถึงเขมจิราจบ
อ่า
แล้วจนถึงเขมจิราเกือบจบ
ล่าสุดเลย
เออ
แต่พอประมาณครึ่งเรื่องเนี่ยเราเราเริ่มเหมือนคุยกันอีกรอบว่าเอ้ยแอบอยากเปลี่ยนเบอร์ไปเปลี่ยน
เออ
energy ใหม่ๆอะไรอย่างงี้
อืม
เพราะเราก็ไม่รู้เนอะว่าอันนี้มันสุดหรือยังหรือจริงๆมันเสริมไม่ได้อีกอะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนแต่ว่าที่ที่เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่ามีคนทักว่าเบอร์เนี้ยคือมันจะไปได้ดีนะมันจะไปได้ดีมากๆแต่ว่ามันจะชอบมี
ครับ
bug บางอย่างที่แบบอาจจะเป็นที่สองอาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันรู้สึกว่าเราทำสุดเลยอะแต่มันก็ยังไม่ไม่ที่หนึ่งอะมันมันน่าจะมี
อืม
bug ตรงนี้แหละที่เรารู้สึกว่าเออก็จริงบางครั้งเรารู้สึกว่ามันจะไปจะไปแล้วแต่มันเหมือนแบบก็ยังติดหล่มความเป็นที่สองอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคลองด
อืม ครับ
ก็เลยเปลี่ยนมาเพื่อจะเป็น
ู
ครั้งที่สอง
ที่หนึ่ง
ครั้งที่สองเปลี่ยนเรื่องอะไรเพราะตอนแรกบอกว่าชื่อเสียงเงินทองแล้วครั้งที่สอง
เออใช่
เอาเอาคู่เลขเนี่ยครับออกไปหมายถึงว่ามันจะมีคู่เลขที่แบบเหมือนมีช่องโหว่ของของแบบของเลขอยู่ว่า
อืม
ก็คือเอาอันนี้ออกไป
ครับ
ใช่คือเลขเลขเลขนี้กับเลขนี้มันคู่กันมันดีแต่ว่าพอเลขคู่มันคู่กันเนี้ยแล้วมันดันต่อกันนะ
มันไม่ได้อืม
มันไม่ได้เพราะว่าอัน
มันไม่สัมพันธ์กัน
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 เชื่อม
อันนี้ก็จะดีอันนี้ก็จะดีไงครับมันเลยไม่แบบ
เอออยากรู้
อันนี้อาจารย์น้ำปิงหรือเปล่า
อาจารย์เป็นน้ำปิงเหมือนเดิมไหมหรือเปลี่ยนอาจารย์แล้ว
อาจารย์น้ำปิง
วัยรุ่น Gen Z มีอะไรแบบนี้อยู่ในหัวอยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งซึ่งซึ่งเปลี่ยนซึ่งเปลี่ยนจากที่สองจะมาเป็นที่หนึ่ง
เรื่องตัวเลข
เออ
เขาเขาก็จะบอกว่ามันก็จะไปได้สุดขึ้นโดยที่ไม่ได้มีอะไรมาแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนบั๊กว่าแบบ
อืม อ่า
อุ๊ยมันจะมันจะต้องมีคนอื่นขึ้นไปแทนตลอดอะไรเงี้ย
แล้วเรารู้สึก
ครับ
แต่
แบบนั้นไหมพอเปลี่ยนแล้วเรารู้สึกแบบ
รู้สึกครับรู้สึกรู้สึกว่าทำอะไรมันมันราบรื่นมากขึ้นแล้วก็หมายถึงว่าเราเองก็สบายใจว่ามันไม่มีบั๊กตรงนี้ไงครับเหมือนพอแว็บแรกที่เราถูกทักว่ามันจะเป็นที่สองนะเบอร์เนี้ยมันจะดีแต่มันจะเป็นที่สองเราก็รู้สึกว่าเออมองย้อนกลับไปก็จริงแล้วแล้วพอช่วงนั้นเป็นช่วงที่แฟนคลับเริ่มเยอะขึ้นด้วยครับเริ่มมีการแบบเข้าชิงรางวัลอะไรเงี้ยอย่างงาน
ครับ
TikTok อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวจะเป็นที่สองอีกรอบ <laughs> เราก็รู้สึกว่าไม่ได้คาดหวังอะไรเพราะว่าที่ผ่านมามันก็ไม่ไม่ค่อยได้มีรางวัลที่ชนะเกี่ยวกับการโหวตเลยในชีวิตอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นอันแรกที่แบบชนะด้วยการโหวตจากแฟนๆทั่วประเทศจริงๆอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ามันดูมันมันดูมีความนะมันดูมีความแบบว่าส่งเสริมเราอะไรเงี้ย
หา
ไอ้อย่างอย่างอย่าง
หายากไหมเบอร์นี้หายากไหมอะ
ก็ยากอยู่ครับเพราะว่ามันเรามีเป้าหมายของเราอะครับซึ่งเราเราก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยเรา list มาว่า
อ่า
อยากให้เสริมเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้แล้วก็แก้เรื่องนี้เพราะฉะนั้นตอนที่ customize เบอร์อะมันเลยมันเลยต้องมีการวางตัวเลขที่มันแบบสัมพันธ์กันมากๆอะไรเงี้ย
อย่างตอนนี้ได้เป็นที่หนึ่งแล้วเมื่อไหร่จะได้เป็นที่รัก
เออ
เพราะวันนี้พี่เก่งจะมาถามเลยนะว่าวันนั้นเราพูดอะไรออกไป
เออ เออ
อ่ะ
เอออันนี้เขาตั้งใจฟังแล้วเนี่ยตั้งใจฟังแล้วเนี่ย
อ่ะ อันเนี้ย อ่ะเขาอยากได้ยินจากปากหนูว่าจริงหรือเปล่า
เพราะว่าเขาเถียงกับเติ้ลวันนั้นว่าตกลงพูดจริงหรือว่า
โสดหรือไม่โสดอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่ามันเป็นแค่เสียงกล้องมาสะบัดออกมา
เออ เสียงเหนียว
อ่ะตั้งใจฟังสุด
น้ำปิงเล่าก่อนว่าเหตุการณ์มันเกิด
ผมก็อยากได้ยินเหมือนกัน
ไอ้เก่งเก่งไม่จะถามหรือน้ำปิงจะสารภาพก่อน
ไม่ เออจริงๆเลยเหตุการณ์อ่ะมันไม่มีอะไรเรานั่งอยู่ในรถตู้กับเพื่อนรักของเราเจตนากับคุณชาญวิทย์คือพี่เติ้ลพี่เฟิร์สนั่นแหละครับก็เขาก็นั่งห่างกันเราก็เลยแซวว่าอุ๊ยทำไมนั่งห่างกัน
อ่า อืม
เรานั่งแถวหนึ่งเขานั่งแถวสองคนนึงแถวหลังสุดคนนึงเราก็เลยแบบแปลกๆหรือเปล่า แล้วสักพักยายที่อยู่ข้างหลัง ยายเจตนายายเฟิร์สวันก็ตะโกนว่าก็โสดก็นั่งไหนก็ได้ป้าอะไรเงี้ยไอไอเราก็อุ๊ยโสดเหรอโสดเหมือนกันโสดด้วยเพราะว่ากลัวเพื่อนจะแบบหน่อยว่าแบบโสดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่วันนั้นก็ทำงานแยกกันนะครับเพราะว่าวันนั้นไปกับพี่เติ้ลพี่เฟิร์ส
เออ
แล้ว แล้วเฟิร์สวันก็เลยบอกว่าอุ๊ยพูดออกมาแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันจะเอาไปพูดให้ทุกคนฟังว่าเธอพูดว่าโสด ไอ ใช่ใช่ใช่ครับก็ก็นั่นแหละครับก็เลยเป็นเหตุการณ์แต่จริงๆเราก็แค่อยากช่วยเพื่อนให้เพื่อนสบายใจอย่างเงี้ย
เออและเก่งสบายใจกับคำตอบไหมหรือว่ามีอะไรอยากถามเพิ่มไหม
ๆอ่ะได้ยินแล้วนะคะ ได้ยินไหมคะ
ก็ เดี๋ยวไว้ให้เขามาเฉลยแล้วกันฮะใช่
อ่า to be continue
To be continue
เขาพูดแล้วว่าเขาพูดจริงว่าเขาพูดคำว่า
เขาพูดว่าเออ
พูด
โสด
ก็ก็เชื่อก็เชื่อเก่งเก่งไม่ได้ว่าอะไร
จริง
แต่วันนั้นเราดูไม่เชื่อเลยที่เราตอบอ่ะ
เออเราดูไม่เชื่อเลยอะ
ครับ
วันนั้นเราดูรู้สึกสงสัย
วันนั้นไม่ได้ฟังจากปากไง
เออ
รู้สึกยังไงพอเวลาเขาพูดคำว่าเขาโสด
เออ
ถูก
ก็ผมก็โสด
อ้าวโสดถ้าโสดถ้าทุกก็ว่างทั้งคู่สิถ้างั้นนะ
ใช
เอาคนโสด่มาอยู่ด้วยกันแล้วมันต้องเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
การเออก็
เป็นคนสดใสทั้งคู่ไงครับ
โสด
ชีวิตมันก็
สดใส
เราว่าโสดเออ
สว่างวาบใช
โสดใส
เออ่ เออยืนยันว่าตรงนี้ก็คือ
เอาตอบมาสิตอบมาสิ
โสดใส
สุดยอดเลย
เออทุกคนสบายใจได้
<laughs> ครับ
ก็ไม่ต้องยืน
อ่ะอาจจะ
คนโสดสองคนอาจจะคุยกันได้
คุยได้คุยได้ทักมาได้ฮะ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากฝากเขมจิราของ
ครับ
เออยอมเลย
เราที่เรารู้สึกว่าเราตั้งใจทำทุกกระบวนการที่เราโพสต์ไปเป็นไงบ้าง
นะครับ
ครับผมก็ยังไงขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับก็ตอนนี้จบไปแล้ว สิบสอง อี พี นะครับก็สามารถย้อนดูที่ไอชีอีได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือขอฝากเขมจิรา The Golden Song เอ้ยเข็ม เขมจิรา
The Golden Time พี่
เออ The
เขมจิรา The Golden Time คอนเสิร์ต
เขมจิรา ขอโทษนะเข็มเขมจิรา The Golden Time ด้วยฮะใช่ก็ ฝากทุกคนกดบัตรด้วยคร
ใช่ครั
บ
กดบัตรเมื่อไหร่นะคะพี่เก่งจำได้ยัง
ับ
อ่าอ่า
อาจจะปิด
น้ำเป็นจำได้ไหมกับแบบที่เท่าไหร่
กดบัตรนะครับดูสิบวันที่สิบสามเนอะใช่ก็สามารถดู
ครับ
detail เพิ่มเติมได้ที่ทางดูมันดินะครับทุกช่องทางเลยนะ
ครับ
เห็นว่าละเมียดทุกทุกกระบวนการเลย
ครับฝากด้วยครับ
ละเมียดละเมียด
ใช่ใช่
ใช่ฮะ
อืม
ทุกโปรเจกต์
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ